สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับพ้อกันมื้อนี้ เป็นวิดีโอคลิปที่ 4 ของการฝึก ไล่ขอจ้วดนำแนนะครับ เข่งสายเลยครับ มีลามี A minor ครับ สายล่างมี สาย2นี่ลา สาย3เป็นมีมีต่ำหรือมีผู้เฒ่า ร่วมแล้วเป็นมีลามี หรือเหล่าขวดหนึ่ง ครับผมจำยังไงเหล่าขวดหนึ่งเนาะครับ ผมสิขอทบทวนวิดีโอชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3นะครับ บัดที่นี่คลิปที่4ที่สิฝึกกันอยู่มื้อนี้เนาะครับ ครับเอาอีกเทื่อนึงครับคลิปที่4ครับที่สิฝึกกันมื้อนี้เนาะครับเนาะ เอาอีกเทื่อนึงครับ ครับ มาเอาโน้ตกันเลยครับมันเป็นซ้ำๆกันครับ บ่หนีไปไสครับ กลับกันไปกลับกันมาซ้ำกันไปซับหน้าซับหลังอยู่นี่แหละครับ เป็นโน้ตตัวเดียวกันครับส่วนมาก แถวแรกครับ โดเรมีลามีโดเรมีลาโดเรมีลามีโดเรมีทีแถวแรกเนาะครับ ดีดลงดีดขึ้นดีดลงครับ ขอโทษครับ โดเรมีลามีโดเรมีลาโดเรมีลามีโดเรมีทีแถวแรกเนาะครับ ต่อไปแถวที่สองครับ ลาเลลาลาเดลาโด <laughs> ลาโดลาทีลาโดลาทีลาโดลาที สามเทือครับ ลาโดลาที แถวแรกสิเป็น มันสิต่อกันเลยครับแถวที่สอง เข้ามาจับที่ไปเลย บาดนี้กัน ลาโดลาที่ลาโด สามเทือครับ ตัวที่สี่สิเป็นลาโดลาโด เอาไหมครับแถวหนึ่งครับแถวสองบวกกันครับ โดเรมีลามีโดเรมีลา โดเรมีลามีโดเรมีที ลาโดลาทีลา ลาโดลาทีลาโดลาทีลาโดลาทีลาโดลาโด ได้ป่ะครับ1กับ2บวกกันครับ ต่อไปแถวที่3ครับ ลาเลลาโดลาเลลาโดสามเทือ แถวที่4ลาเลลาเล แถวที่3เริ่มไหม ลาเลลาโดลาเลดาโดลาเลดาโดลาเลลาเล เอา1 2 3บวกกัน ต่อไปแถวที่4ครับ มีเขาใส่ตัวนี้ครับ มีเลโดเลมีเลโดเลมีเลโดลามีเลโดเลมีเลโดเลมีเลโดเลสามเทือ เทือที่4ปล่อยมือเป็นสายสองเป่า หาลางคนถนัดเอานิ้วก้อยก็ได้เนาะครับ มันสิงามดี ครับมันสิเป็นการฝึกนิ้วครับ เอา1 2 3 4บวกกันครับ ลงขึ้นลงครับ เอาไหม มันสิวนซับไปซับมาอยู่นี่ครับ ครับเอาอีกเทื่อนึงครับ แถวหนึ่งฮอดแถว4ครับ โดเรมีลามีโดเรมีลาโดเรมีลามีโดเรมีที ลาโดลาทีลาโดลาทีลาโดลาทีลาโดลาโด ลาเลลาโดลาเลดาโดลาเลดาโดลาเลลาเล มีเลโดเลมีเลโดเลมีเลโดลา จบ คลิปที่4มี4แถวครับ ตัวโน้ตผมเสียไว้ตรงแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ผมขอแนะนำว่า ตามประสบการณ์ของผมนะครับ ให้เขียนโน้ตดูๆครับ มันจำได้ง่ายเฮาแยกฝึกทีละแถวครับ โดเรมีลามีโดเรมีลาโดเรมีลามีโดเรมีที มันสิต่อกันเลย1กับ2ครับ เลละไอลาโดลาทีลาโดลาทีลาโดลาทีลาโดลาโด แถวที่3ลาเลลาโดลาเลลาโลลาเลลาโดลาเลลาเล ลาเลลาเล แถวที่4มีเลโดเลมีเลโดเลมีเลโดลา อย่าลืมด้วยครับแยกฝึกทีละแถว ค่อยๆเฮ็ดไปมันซ้ำๆกันซื่อๆครับเบิ่งมันคือหลายแท้ที่จริง มันหน่อยๆหนึ่ง มันเอาตัวละ ซ้ำกันจัง มีเลโดเลมีเลโดเล ครับ แท้ที่จริงก็ อันเดียวแหละครับแต่ว่าเฮ็ดซ้ำกันเนาะครับเอาไหมครับ1 2 3 4คลิปที่4ครับ ครับ ให้เฮาคิดว่า ได้ฝึกนิ้วครับ เฮาฝึกมื้อนี้มันสิเป็นมื้ออื่นครับ ลองเบิ่งเด้อครับ ฝึกนิ้ว บ่ต้องไปคิดหยังหลายว่าสิจำได้ เป๊ะๆอันนี้เฮาได้ฝึกนิ้วครับ ครับ ให้เฮาฟังดูๆเอาไหมครับแถวหนึ่ง โดเรมีลามีโดเรมีลาโดเรมีลามีโดเรมีที ลาโดลาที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  ลาโดลาโด ลาเลลาโดลาเลลาโดลาเลลาโดลาเลลาเล มีเลโดเลมีเลโดเลมีเลโดลา ครับสี่แถวครับ ของเฮา คลิป ผมลงไปแล้ว4คลิปแต่ละคลิป สิมีอยู่ประมาณ4แถว ครับเฮาก็มาไกลหลายเติบอยู่ครับ กับตัวโน้ต อยู่ในนี่แหละครับมีฟาซอนลาทีโดเล โดเลมีฟาซอนลาทีอยู่นำกันมันวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ ครับ4แถว เฮาเล่นไปดูๆเฮาสิจับใจความได้ ต้นชนปลายได้มันหน่อยๆหนึ่งครับเพียงแต่ว่าเป็นซ้ำกันซื่อๆ ครับ อย่าลืมเด้อครับ ผมขอบอกอย่างหนึ่งว่า บ่แม่นเป็นการสอนนะครับเป็นการส่วนกันฝึก บ่แม่นว่าผมเก่งแล้วจังค่อย มาแชร์ประสบการณ์เด้ ผมก็ฝึกไปนำก็เอามาลงไปนำเป็นการฝึกเป็นการแชร์ประสบการณ์นำกัน บ่ถือว่าเป็นการสอนนะครับ คัน สิ่งใดดีมีประโยชน์ก็ ขอเอาไปครับ เป็น แบบดี คันสิ่งใดบ่ดีบ่มีประโยชน์หรือผมเว้าผิดหูหรือขาดตกบกพร่องอีหยังของครูบาอาจารย์ผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ ซึ่ง ก็ บอกง่ายๆ บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ <laughs> จักสิว่าจังใดมันส่วนกันฝึกวันเถาะ ครับผมเฮ็ดจังซี่กับผมขั้นแรกคือผมละได้ฝึกแล้วบัดที่นี่ก็มาส่วนพี่น้องได้ฝึกนำ ได้เบิ่งตัวโน้ตอย่างขี้ไล่เฮาได้พัฒนาฝีมือเจ้าของ นะครับ ได้ฝึกนิ้ววันเถาะครับ มันสิมีประโยชน์หลายนะครับคันเฮาเฮ็ดได้แต่ว่าผมเชื่อว่าเฮ็ดได้ครับ อย่าลืมนะครับตัวโน้ตผมเสียเอาไว้ข้างล่างตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครับอยู่ด้านล่าง ก็ขอได้ รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับ คือสิจบคลิปหน้าครับ ผมก็ค่อยเฮ็ดไปสักสี่แหละครับครับพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้โชคดีครับ